เราเลี้ยวเข้ามาที่ไหนกันเนี่ย
โอ้เดินตลาดคาเฟ่
ว้าว
คาเฟ่หรือคฤหาสน์เนี่ย
คฤหาสน์เหรอคะเนี่ย
จอดไหนดีอะ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย ได้ข่าวว่า200
ขวานี่แหละ
ล้านบาท
เตรียม
อ้อมาดูมีบริเวณกว้างใหญ่มากเลย
พอที่จะเห็นที่แรก
เอามาดูทางเข้าข้างหน้านะคะ
ก็ตอนนี้คือนี่มัน
โอ้โห
ก็สินี่ครับยา
สุดยอด มันคืออะไรคะ
คาเฟ่
ไหนเพื่อนนำไปดูหน่อย
กอล์ฟ เนี่ยจะเป็นกอล์ฟใช่ไหม
อ๋อมันคือไร่แคนดูคาเฟ่นั่นเอง อ้าว ก่อนเข้าไปก็ต้องถ่ายรูปกันก่อนหนึ่งกลุ่มนะคะจึง
ไปแล้ว
ว้าว ทางเข้าเป็นประตูกระจกสวยงามเชียวค่ะ
อ๋อเยี่ยม ถึงข้าวเย็น
เอาเปิดมาดูกันเลย โอ้โห ว้าว
เดี๋ยวตอนแรก
ใหญ่โตกว้างขวางนะคะ
ทำไมนั่งร้านใหม่ เขาไปนั่งก่อนได้ไหมได้เนี่ย
โล่งนะคะ เพดานสูงมากเลยค่ะวันนี้มาคนเยอะมากๆเลยค่ะ ต้องเดินหาที่นั่งก่อนนะคะ
นั่งไหนดี คือหิวมากเลยก็สั่ง
อ๋อแต่ก็ลังเลกันว่า เอ้า ตกลงเราควรจะสั่งอาหารก่อนดีไหม สั่งเครื่องดื่มก่อนดีไหมเนาะ เลยมาที่เคาน์เตอร์นะคะ แต่ปรากฏว่าเคาน์เตอร์บอกว่าให้ไปนั่งรอสั่งอาหารได้เลยที่โต๊ะนะคะสำคัญเลยห้องน้ำนะคะ ไปที่ไหนนะคะ ห้องน้ำสำคัญที่สุดเรามาดูค่ะ ว้าว โอโถงนะคะ แม่บ้านทำความสะอาดตลอดเลยนะคะ โอ้โห ห้องน้ำดียิ่งกว่าห้องนอนบ้านเราอีกค่ะ ผู้หญิงนะคะ มีกระจกทีไรก็ต้องส่องก่อนละค่ะอันดับแรก มาดูห้องน้ำนะคะ หลายห้องโอเคเลยค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ <laughs> ทีนี้นะคะ เราก็มาถ่ายรูปอีกเหมือนเดิมค่ะ ถ่ายคลิปวิดีโอสักหนึ่งกลุ่มอีกเหมือนเดิมค่ะ กระจกสวยใสเชียว อ้าว ออกมาละเรามาดูข้างหลังกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีการก่อสร้างบ้านหลังเล็กนะคะ ก็มีศาลานะคะ เนี่ยยังทำไม่เสร็จนะคะ โอเค กว้างขวางมากเลยค่ะพื้นที่ เอามาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างของคาเฟ่นะคะ มีเก้าอี้ใน โต๊ะกลมๆไว้สำหรับนั่งชิลๆนะคะ ตอนเย็นๆเนี่ยบรรยากาศก็น่าจะดีมากๆเลยนะคะ มาดูบรรยากาศข้างนอกว้าวนะคะ แล้วก็ไม่พ้นการถ่ายภาพอีกแล้วค่ะ มาดูนะคะทางขึ้นชั้น2นะคะ บันไดไม้สวยงามเชียว ถ่ายรูปอีกแล้ว <laughs> นะคะ มีโคมไฟด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะมีห้องเล็กๆนะคะ เป็นส่วนตัวนะคะ ก็แอบมาถ่ายรูปกันนะคะ ไปวิ่งลงข้างล่างกันเรา เฮบเฮบเฮบ แล้วเราก็มาดูภาพรวมห้องโถงข้างล่างนะคะ ว่ามันกว้างแค่ไหนอย่างไรนะคะ นี่ของตึกอีกแล้วก็ถ่ายรูปอีกแล้ว ถ่ายรูปถ่ายรูปมองไว้ตอนสุดท้ายนะคะ ให้ดูเหมือนว่าเป็นบ้านของฉัน แวะไปเที่ยวกันได้นะคะ ที่อำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์ บ๊ายบายค่ะ